สวัสดีครับวันนี้ Sandto Shop จะ สอนทุกคนนะครับผมตรวจเช็ครถประจำวันครับผมของ ฟอร์ด เรนเจอร์ นะครับผมเรามาดูกันครับผมขั้นตอนแรก เรามาดูน้ำมันเครื่องกันก่อนครับผม หนึ่งการวัดน้ำมันเครื่องขึ้นมาครับผม แล้วก็ใช้ทิชชู่นะครับผมเช็ด เช็ดน้ำมันเครื่องเก่าออกนะครับผมแล้วก็เสียบเข้าไป เข้าไป ก็ชักขึ้นมา จึ๊บ นะ มีหรือเปล่าสาเหตุ ไม่มีน้ำมันเครื่อง เอ๊น้ำมันเครื่องหายไปไหนวะ เออ น้ำมันเครื่องหายไม่มี <laughs> น้ำมันเครื่องหาย
เช็คไหมแช่ไว้แป๊บหนึ่งก่อนแล้วก็มาดู
อืม เอาแช่ไว้ แช่ไว้แล้วน้ำมันเครื่องจะมาใช่ไหม
อืม
อ่ะโอเคนะครับผมตามที่ออมแนะนำผมให้แช่ไว้ก่อนนะครับผมอ่ะสองน้ำยาหล่อเย็นนะครับผม น้ำยาหล่อเย็นเราจะให้อยู่ใน ระดับแม็กก็คือตรงสันตรงนี้พอดีตรงนี้จะมีเลขบอกครับผมมีตัวเลขบอกว่าเป็นแม็กเออมีตัวหนังสือบอกครับผมก็คือสูงกว่า อ่าเส้นแถบนี้นิดนึงครับผมก็อยู่ประมาณนี้โอเค สามนะครับผม แล้วก็จะดูน้ำมัน power นะครับผมน้ำมัน power อยู่ตรงนี้นะ อ่า เอาส่องทางนี้ ตรงนี้ ให้อยู่ในระดับแม็กคือตรงนี้ นะครับผม ระดับแม็กคือตรงนี้อ่ะ
อืม
แล้วก็ เห็นไหม อ่ะสี่นะครับผม น้ำมันเบรกนะครับผมน้ำมันเบรกระดับแม็กก็ให้อยู่ตรงนี้ ขีดตรงนี้ บางสายอ่ะ อ่ะโอเคอันนี้อยู่ ของเขาอยู่ตรงไหนของเขาอยู่ ลดต่ำกว่านิดหน่อยอยู่ในเกณฑ์นะครับผม แล้วก็ มีตรงไหนอีกถ้าหน้าฝนนะครับผมเราจะต้องใช้น้ำปัดน้ำฝนก็ตรงนี้โอเคมีตรงนี้เต็มนะครับผม แล้วก็ตรงไหนอีกก็มีประมาณนี้ครับผมคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะไม่มี เอ่อน้ำมันคลัตช์นะครับผมอ่ะทีนี้ เรามาดูน้ำมันเครื่องของเราครับผมว่ามันเป็นยังไง ติดไม้อยู่หน่อยเดียวนะครับ
อ่ะแล้วว่าเป็นที่น้ำมันเครื่องหรือเปล่าขวัญเนี่ย มีส่วนไหม
โอ้ ก็ไม่มีไหมก็มีนิดหน่อยเลย อ่ะโอเคก็ คันนี้น้ำมันเครื่องขาดนะผมแต่ไม่รู้ว่าขาดเยอะแค่ไหน แต่ไฟน้ำมัน
เขาเคยถ่ายนานหรือยังแค่นั้นเลย
ไฟมันไฟมันดับอยู่นะก็อาจจะขาดแหละแต่ว่าก็ยังไม่แห้งทันทีทันใดครับผมแต่ว่าเราก็ไม่สมควรให้มันขาดขนาดนี้นะผม อ่ะโอเคการเช็ครถประจำวันครับผมก็ Sandto มีมาแนะนำแบบนี้นะครับผมประมาณนี้นะครับผมก็กดไลค์กดแชร์ให้ Sandto ด้วยนะครับผมให้ คนที่ใช้รถ Ford Ranger นะผมได้มาดู วิดีโอของ Sandto ครับผมก็จะได้รู้วิธีการเช็คตรวจเช็ครถประจำวันนะผมว่าจะต้องดูอะไรบ้างนะผมอ่ะโอเค Sandto Shop ขอบคุณครับ